สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์กันดีกว่านะครับว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Hierophant นะครับ เป็นภาพของคนสองคนเห็นไหมครับเขากำลังเหมือนกับปรึกษาหารือเรื่องสิ่งดีๆเรื่องการรักษานะครับรักษาพยาบาลอะไรเงี้ยเพื่อซื้อของซื้อยาอะไรเงี้ยแหละแต่เห็นไหมครับผู้หญิงคนนึงกำลังให้คำแนะนำกำลังบอกกล่าวกับคนที่เหมือนกับช่วยเหลือด้วยใจอยู่อะทำสิ่งดีๆด้วยใจอยู่นั่นเองก็เลยทำให้ความรักของชาวราศีกุมภ์ในสิงหาคมหลายท่านเนี่ยเหมือนกับคนเคยรักเคยผูกพันเคยห่วงใยเคยจริงใจต่อกันนั่นแหละนะครับคนที่เคยมีการห่วงใยจริงใจผูกพันจริงใจต่อกันนั่นแหละก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้มันยังคงอยู่ครับชาวราศีกุมภ์ถ้าผมขอทำนายแบบนี้ในเดือนสิงหาคมถ้าเกิดคุณโสดอยู่เนี่ยมีโอกาสได้พบเจอคนดีๆเข้ามามีโอกาสได้พบเจอคนที่เข้ามาปรึกษาหารือเข้ามาแนะนำเข้ามาช่วยเหลือนะครับเข้ามาแนะนำสิ่งดีๆเข้ามาเหมือนกับห่วงใยดูแลเรา นะครับ มีพลังงานของชาวต่างชาติหรือว่าคนที่อายุมากกว่าหรือคนไทยก็ได้นะที่เข้ามาเหมือนกับปรึกษาหารือเข้ามาดูแลเข้ามาใส่ใจคุณ แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหากับคนรักนะครับหรือว่าอยู่ความสัมพันธ์ที่กับคนที่รักและมีปัญหากันอยู่เนี่ยทำนายเลยว่า Hierophant น่ะความดีความผูกพันความจริงใจเนี่ยมันยังคงอยู่ใช่ Hierophant ไม่นี่ขอทำนายแบบนี้ว่าคนที่คุณรักเนี่ยเหมือนเขารู้นะว่าคุณคอยดูแลคอยช่วยเหลือเขามาตลอดคอยห่วงใยจริงใจต่อกันมาตลอดหรือใครหลายคู่เนี่ยจะแต่งงานกันแล้วหรือใครไม่แต่งงานก็มีโอกาสที่จะแต่งงานกันมีโอกาสทำสิ่งนี้ร่วมกันเพราะเหมือนกับ Hierophant หมายความว่าคู่บุญคู่บารมีคู่ที่เคยดีต่อกันคู่ที่เคยรักเคยถูกต้องเคยศีลเสมอกันเคยถูกต้องเคยรักกันเคยห่วงใยดูแลเคยช่วยเหลือดูแลกันและกันเคยต้องการกันและกันมาก่อนเห็นไหมครับก็เลยทำนายไพ่ใบต่อมาขึ้นมา The Emperor หมายความว่าอะไรคนรักของชาวราศีกุมที่มีปัญหาไปเนี่ย ทำนายเลยว่าอาจจะมีเหตุผลที่เหมือนกับเขามีร้อยเหตุผลในการบอกเลิกบอกลาคุณไปอะนะครับ Emperor หมายความว่าเขาเหมือนคนคนหนึ่งที่โทรมาหาคุณเห็นไหมครับแล้วเหมือนกับอาจจะพูดจาไม่ดีอาจจะมีการบอกเลิกนะครับอาจจะมีการที่เหมือนกับบอกเหตุผลจดใส่กระดาษเห็นไหมครับเป็นร้อยเหตุผลเลยว่าคุณไม่ดีอย่างนั้นคุณไม่ดีอย่างนี้นะครับหรือพูดบอกเลิกเรานะครับให้เราอยากเป็นอย่างนั้นนะครับหรือเจอคนที่เขาต้องการนะครับหรือเหมือนกับอยู่กับเราแล้วไม่มีความสุขอะนะครับเขาอาจจะหาผลเป็นหมื่นๆเหตุผลเป็นร้อยเหตุผลในการบอกเลิกบอกลาเราไปเลยแต่ชาวราศีกุมภ์เป็นท่านเหมือนกับ Hierophant เข้ามาครับ เหมือนคุณเหมือนกับอยากจะบอกเขาว่าเรามีเหตุผลเดียวที่ให้เขาอยู่เหตุผลหนึ่งเดียวหนึ่งนั้นก็คือเหมือนกับเหตุผลหนึ่งเดียวก็คือรักเขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นผลของไพ่สองใบนี้หมายความว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกเลิกบอกลาคุณไปหรือคนรักของชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะมีเป็นเหมือนกับร้อยๆเหตุผลนะที่เขาจะไปอ่ะแต่คุณมีเพียงเหตุผลเดียวที่จะให้เขาอยู่ เหตุผลอย่างเดียวคือเหมือนกับแค่รักกันนะครับเพราะ Hierophant หมายความว่าความผูกพันความจริงใจความดีงามที่มีต่อกันนั่นแหละมันยังคงอยู่แค่นั้นเองอ่ะเขาอาจจะเหมือนกับไม่ต้องการเราแล้วเขาอาจจะบอกเลิกบอกลาไปแล้วอ่ะแต่ไพ่ Emperor ใบนี้หมายความว่าเขาก็รู้นะครับว่าคุณเนี่ยผ่านเดือนปีกับเขามาเห็นปฏิทินไหมครับ เห็นเตาอาหารไหมคุณผ่านวันเดือนปีผ่านเวลาหรือคบกับเขามาอย่างยาวนานผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะ นะครับเขาก็เลยเหมือนกับ Emperor คนคนหนึ่งอาจจะบอกเลิกคุณไปเพราะมีคนอื่นบอกเลิกบอกลาไปด้วยเพราะมีอารมณ์นะครับหรือเลิกลาไปเพราะอารมณ์นะครับต้องการให้คุณเนี่ยทนนิสัยไม่ดีใส่อะไรเงี้ยเย็นชาใส่ทำร้ายเราบ่อยๆแต่เห็นไหมครับเขาทำร้ายคนที่รักเขามากที่สุดเขาทำร้ายคนดีอย่างคุณไปนั่นแหละ ก็เลยทำนายว่า Hierophant ใบนี้หมายความว่าบอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าความผูกพันมันยังคงอยู่ความรักสิ่งที่ดีงามเนี่ยมันยังคงอยู่และเมื่อไหร่ก็ตามมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Five of Cups หรือไพ่5ถ้วย ใครที่เลิกลาคนรักไปไม่เกิน5เดือนนะครับทำนายเลยว่า5ถ้วยอ่ะคนรักที่เขาเลิกลาคุณไปคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจคิดว่าเขาไม่กลับมาแล้วคิดว่ายังไงเขาก็เหมือนกับคนที่ทิ้งเราไปแล้วเอาตัวรอดละไปเจอคนที่เขาต้องการแล้วแต่ทำนายเลยไพ่5ถ้วยครับ คนที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ยจะกลับมาโทรหาคุณจะกลับมาติดต่อคุณจะกลับมาหาคุณเนี่ยเพราะไพ่5ถ้วยหมายความว่าอะไร ไม่เคยมีใครเนี่ยทนกับเขาขนาดเนี้ยไม่เคยมีใครรอเขาขนาดนี้หรอกเห็นไหมครับไพ่5ถ้วยหมายความว่าข้อความที่มันเหมือนกับยังส่งไปหาเขาอยู่อ่ะ ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปไม่เกิน5เดือนเนี่ยคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขากับไพ่3ใบเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลก็คือเหมือนกับเขาอาจจะมีเหตุผลเป็นหมื่นเหตุผลเป็นร้อยเหตุผลนะที่จะไปจากกันนะหรือใครทะเลาะกันอยู่ก็ตามนะแต่เหมือนกับไพ่5ถ้วยอ่ะแต่เรามีเพียงเหตุผลเดียวที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือรักเขาก็คือรอเขาก็ยังเหมือนกับอยากให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมาคุยกันกลับมาหลู่ด้วยกันกลับมาเป็นเหมือนที่เราเคยมีความสุขเคยผ่านเรื่องราวเห็นไหมครับเคยเป็นเรื่องราวดีๆให้แก่กันได้หรือเปล่านั่นเองฉันใครมีปัญหาความรักขอทำนายแบบนี้ส่งคลิปนี้ไปหาเขามีโอกาสที่คืนดีกันหรือใครส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือเลิกลากันไปไม่เกิน5เดือนแล้วคุณทำดีสุดแล้วเรื่องของ Hierophant น่ะในการที่บอกเหตุผลไปแล้วพยายามอธิบายเขาฟังแล้วพยายามทำดีนะครับพยายามเชื่อมั่นในความรักมาตลอดหรือมอบรักแท้กับเขามาตลอดไม่ได้ทำผิดกับเขานะไม่ได้ไปนอกใจเขาไม่ได้ไปทะเลาะเขากลับไม่ได้ไปบอกเลิกบอกลาเขาเนี่ยทำนายเลยว่าจะกลับมาคืนดีกันจะกลับมาเป็นสิ่งดีให้แก่กันเหมือนเดิมเพราะ Emperor หมายความว่าคนคนหนึ่งเนี่ย พอรู้ว่าคุณนิ่งพอรู้คุณผิดหวังพอรู้คุณเสียใจเนี่ยพอรู้ว่าคุณเป็นไพ่5ถ้วยเห็นไหมครับเริ่มจะไม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วเริ่มเสียใจเริ่มจะไปต่อแล้วเขากลับมาโทรหาคุณเห็นไหมครับกลับมาหาทางติดต่อคุณเพราะเขาเหมือนกับ Hierophant น่ะไม่เคยมีใครดีหรือทนกับเขานะครับหรือนั่งอยู่ตรงนี้มานานขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเหมือนกับคนที่รักกันมาอย่างยาวนานแต่ชาวราศีกุมภ์ท่านอาจจะทนไม่ไหวกับไพ่5ถ้วยครับ หมายความว่าคุณอาจจะบอกเขาว่าเฮ้ยเรามีเหตุผลเดียวนะที่ยังรอเขาอยู่อะแต่ถ้าเกิดใครรอเขาประมาณเกิน5เดือนไปแล้วหรือเกิน1ปีไปแล้วเนี่ยไพ่5ถ้วยใบนี้หมายความว่าเลยเหมือนกับคนคนนึงที่รอเขาเหมือนกับมานานแสนนานแล้วนะแล้วเหมือนกับรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยเรารอไปแต่สุดท้ายเธอไม่กลับมาหากันน่ะ ก็เลยทำนายว่าถ้าใครที่รอคนที่คุณรักเนี่ยเกิน5เดือนเกิน6เดือนขึ้นไปเนี่ยทำนายเลยว่า Emperor เขาอยากต้องการมากลับมาหาคุณเขาอยากติดต่อคุณแต่คุณเหมือนกับเด็กถือดาบอะ นะครับเด็กถือดาบหรือ Page of Swords ใบนี้หมายความว่าเหมือนกับรูปถ่ายมันยังคงอยู่นะใครหลายคนยังไปนั่งดูรูปถ่ายกันและกันอยู่เลยยังไปแอบส่งแอบดูกันอยู่เลยยังนั่งมองดูรูปคู่ของเรานั่งอ่านข้อความที่เราส่งบอกว่ารักกันบอกว่าคิดถึงกันหรือนั่งดูข้อความเก่าๆอยู่เลยอะแต่เด็กถือดาบใบนี้เห็นไหมครับเหมือนชาวราศีกุมก็รักมากนะ แต่เหมือนกับมันต้องตัดอะตัดเพราะอะไรตัดเพราะเหมือนกับมันเรื่องราวมันผ่านไปแล้วมันไม่อยากกลับไปเจ็บอีกต่อไปแล้วอะก็เลยทำนายว่าเหมือนกับ เด็กถือดาบนะครับและไพ่5ถ้วยใครที่เลิกราคนรักไปไม่เกิน5เดือน6เดือนเนี่ยทำนายเลยว่าให้เด็กถือดาบเข้ามาเหมือนกับนี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะบอกเขาแล้วว่าเขาอาจจะมีเป็นร้อยเหตุผลนะที่เธอจะไปอะแต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวที่จะให้เธออยู่ก็คือเหตุผลที่รักเธอเนี่ยแหละคือเหตุผลที่รักเขาหมดใจนั่นแหละเพราะ Hierophant หมายความว่าความดีความผูกพันความรักที่ดีต่อกันนั่นแหละ นะครับเด็กถือดาบจะทำนายว่าเหมือนคุณคนนึงนะชาวราศีกุมภ์ท่านเหมือนคุณตัดสินใจได้นะว่าจะกลับไปรักษาเอาไว้จะจับเชือกด้ายอันนี้เอาไว้อะนะครับหรือจะตัดใจตัดรูปถ่ายนี้ไปตัดเรื่องราวทิ้งนี้ไปอะ เพื่ออะไรครับเพื่อให้ผ่านความเจ็บเพื่อเหมือนกับทำดีที่สุดแล้วอะนะครับเพื่อพยายามรักษาใครสักคนหนึ่งเอาไว้แล้วนั่นเอง ก็เลยทำนายว่าชาวราศีกุมภ์ท่านนะครับดวงของคุณในเดือนสิงหาคมเนี่ยหมายความว่ากำลังจะพบเจอสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่สิ่งที่มันเก่าๆคนรักเก่าถ้าเกิดไม่ดีเนี่ยมันก็จะไปจากเรามันก็จะหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีไปเจอสิ่งที่ดีกว่าแต่ถ้าเกิดใครเป็นคู่กันเลิกรากันไม่เกิน 5-6 เดือนเนี่ยก็จะกลับมาเป็นสิ่งดีๆให้แก่กันจะกลับมาเป็นไพ่6ถ้วยเห็นไหมครับจะกลับมาเป็นเหมือนกับวันๆที่เราเคยมีความสุขกลับมาเป็นเหมือนกับคนที่กลับมาติดต่อเห็นไหมครับทำนายเลยไพ่5ถ้วย6ถ้วยใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน 5-6 เดือนจะกลับมาคืนดีจะกลับมารักกันมีโอกาสได้พบปะมีโอกาสได้เจอกันหรือใครมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้พบเจอกันมีโอกาสได้ออกเดทแต่ทะเลาะกันเรื่องอารมณ์บ้างนะแต่ก็จะกลับมาคืนดีกลับมาเข้าใจกันกลับมีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสได้มีลูกด้วยกันด้วยนะ ทำนายเลยถ้าเกิดใครคบคนรักมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะครับมีโอกาสอาจจะมีทะเลาะเรื่องอารมณ์ต้องปรับความเข้าใจกันบ้างนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผ่านปัญหานี้ไปได้เนี่ยจะกลับมารักจะกลับมาเข้าใจจะกลับมาเชื่อใจกันมากกว่าเดิม ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ย เขากลับมาเพราะอะไรกลับมาเพราะคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงคนนึงที่เป็นลูกกับเขาอะเป็นผู้หญิงคนนึงที่เป็นเนื้อคู่เขาเป็นผู้หญิงคนนึงที่ดีกับเขามาตลอดคอยดูแลเขาคอยห่วงใยเขาใครหลายคนเวลาเขาไม่สบายเนี่ยคอยห่วงใยคอยให้ถามเขาหายหรือยังกินข้าวหรือยังหรือคอยดูแลห่วงใยเขาอยู่ไกลๆทำดีเขามาตลอดเช่นการเป็นไพ่6ถ้วยครับรักเขาเหมือนกับแม่รักลูกพ่อรักลูกเลยคอยหาข้าวให้เขากินคอยส่งของอร่อยๆไปให้เขาทำคอยแนะนำคอยบอกกล่าวคอยเป็นห่วงเป็นใยเขาอะแม้ว่าบางทีเขาเหมือนกับ Emperor เลยนะ แม้ว่าบางทีอาจจะมีเรื่องของอารมณ์ที่ไม่เข้าใจกันหรือการที่นอกใจนะครับหรืออาจจะเหมือนกับ Emperor มีเป็นหมื่นๆเหตุผลเลยนะที่จะทำร้ายเราพูดจาไม่ดีกับเราบอกเลิกบอกลาเราไปอะแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาเพราะอะไรครับ กลับมาเพราะเหตุผลเดียวที่รักคุณนั่นแหละกลับมาเพราะเหตุผลเดียวที่คุณรักเขานั่นแหละเพราะฉะนั้นเขาที่เขาเลิกคุณไปเนี่ยจะมีเป็นหมื่นเหตุผลร้อยเหตุผลน่ะแต่ที่กลับมาก็เพราะเหตุผลที่คุณรักเขามาสุดหัวใจ เหตุผลที่ดีที่สุดเหตุผลที่อยู่กับเขาแบบนี้ จะกลับมาดีกว่าเดิมครับใครเลิกราไปไม่เกิน 5-6 เดือนนะจะกลับมาดีกว่าเดิมจะกลับมาเข้าใจมากกว่าเดิมจะกลับมาเหมือนกับเชื่อมั่นในความรักมากกว่าเดิมจะกลับมาเป็นครอบครัวกันแต่เกิดใครนะครับคบกันดีอยู่แล้วมีโอกาสที่จะแต่งงานมีโอกาสได้พบปะพบเจอกันนะครับตั้งแต่สิงหาคมจนถึงสิ้นปีนี้เลย นะครับ แล้วคนโสดล่ะคนโสดจะเลิกลาคนรักไปเกิน 5-6 เดือนเนี่ยทำนายเลยว่าเหมือนกับจะเจอสิ่งดีๆเข้ามาเห็นไหมครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Hierophant ทำนายแบบนี้นะกันว่าเหมือนกับพบเจอคู่รักพบเจอคู่บุญพบเจอเหมือนกับคนที่เหมือนกับบุพเพสันนิวาสอะซึ่งพบเจอจากไหน6ถ้วยการติดต่อเหมือนกับเนื้อคู่ในอดีตชาติเนื้อคู่ที่เหมือนกับถูกกำหนดเอาไว้เช่น6ถ้วยการได้พบปะเจอหน้ากันการสบตากันเหมือนกับเพียงสบตาเท่านั้นน่ะก็รู้แล้วว่าคนนี้คือคนที่เราเฝ้ารอหรือคนนี้คือคนที่เหมือนกับรู้จักกันมานานเหมือนใจมันสื่อถึงกันได้เหมือนความรักมันบอกถึงกันได้ว่าเฮ้ยเพียงสบตาเท่านั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วนะว่าคนนี้คือบุพเพสันนิวาสคนนี้คือคนที่เรารู้จักเหมือนคนที่คุ้นเคยเหมือนคนที่เรารู้จักกันมาก่อน แต่ไม่ใช่แค่นั้นแต่เป็นความรักที่เหมือนกับเขามาอบอ้อมอารีนะครับเขามาดูแลนะครับเขามาใส่ใจเขาทำสิ่งดีๆคบแล้วเหมือนกับเจริญงอกงามคบแล้วมีความสุขคบแล้วเหมือนกับมันได้ตามที่ The Judgment เลย ทำนายว่าคุณอาจจะพบเจอความรักจากทางไกลทางโซเชียลนะครับหรือ The Judgment การเดินทางการติดต่อสื่อสารการพบเจอหน้าการเดินทางแล้วไปเจอหน้ากันนะครับพูดคุยกันติดต่อกันแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมา The Judgment น่ะพบเจอความรักจากการขอพรจากการขอพรหรือไม่ขอพรแต่ The Judgment หมายความว่าเหมือนสวรรค์กำหนดเอาไว้อะเช่นใครเคยขอรักแท้ขอให้พบเจอคนดีๆพบเจอความรักขอให้เรามีคู่เนี่ย The Judgment ใบนี้บอกว่าเหมือนกับคุณได้สมหวังสมพรนะครับ The Judgment คือความเข้าใจการคุยกันการค่อยๆคุยกันการกลับมาหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาคนรักเนี่ยจะกลับมาเพราะรักแท้จะกลับมาเพราะบุพเพสันนิวาสที่ถูกกำหนดเอาไว้จะกลับมาเพราะความรักความดีงามและกลับมาปรับความเข้าใจกันเริ่มจากการติดต่อพูดคุยกันก่อน แต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักที่ไม่ดีไปเนี่ยเลิกราไปเกิน 5-6 เดือนเนี่ย The Judgment บอกว่าหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีครับไปเจอความรักจากการติดต่อสื่อสารจากการภาวนาจากการทำดีมาตลอดในเรื่องของความรักที่ผ่านมา ก็เลยทำนายว่าไม่ว่าคุณจะเคยเป็นใครจะผ่านอะไรมาก็ตามคุณจะเจอ The Emperor คนที่เขาอยากจะรักคุณอยากจะรักลูกคุณอยากจะมีครอบครัวกับคุณอยากจะดูแลคุณอุปถัมภ์นะครับและเป็นความรักที่เป็นเหมือนกับ Hierophant รักที่เหมือนกับถูกกำหนดเอาไว้จากบุพเพสันนิวาสจากคู่บุญนะครับจากศีลเสมอกันจากการทำบุญจากการที่เหมือนกับในอดีตชาติก็ได้นะค่อนข้างจะดีมากๆเรื่องของความรักของชาวราศีกุมใน EP นี้เลยนะครับไม่ว่าจะเลิกรากันไปก็ตามเลิกรากันไปก็จะมีการที่กลับมาเห็นค่ากลับมาทำดีขึ้นกับสิ่งที่เคยใช้อารมณ์กับเรามาตลอดทำร้ายเรามาตลอดพอรู้จะเสียชาวราศีกุมไปเห็นไหมครับให้5ถ้วยอ่ะ หมายความว่าพอจะรู้ว่าจะคุณเนี่ยเริ่มผิดหวังเริ่มเสียใจเริ่มจะไม่รอเขาแล้วอ่ะ เริ่มจะเหมือนกับไม่ทนแล้วเนี่ย นะครับเขากลับรู้เลยว่าพอจะเสียคุณไปเนี่ยเขาต้องกลับมาทำดีกับคุณมากขึ้นต้องกลับมาแก้ไขตัวเขาอะที่เหมือนกับเคยทิ้งคุณไปเคยนอกใจคุณไปหรือเคยทำไม่ดีพูดจาไม่ดีใส่ลมใส่เนี่ยนะครับหรือบอกเลิกบอกลาคุณไปเนี่ยจะกลับมาเข้าใจจะกลับมารักมันนะครับจะกลับมาเป็นคู่แท้ของเรา ให้ดีกว่าเดิมนั่นเองอะนะครับเลยอาจจะมีคำสัญญาที่มีให้แก่กันไว้อาจจะมีคำว่ารักนะครับคนเคยถูกพันเคยมีลูกด้วยกันมีครอบครัวกันนะครับเลยทำนายว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยคุณจะผ่านปัญหานี้ไปด้วยกันนะคุณจะผ่านปัญหาเก่าๆไปได้กันในปีนี้นะครับจะกลับมาดีขึ้นจะกลับมาดีกว่าเดิมจะหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆขอเพียงแค่เชื่อใจขอเพียงแค่เชื่อมั่นในความรักที่มีให้แก่กันไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับที่ดีหรือคนที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับ มาดูไพ่ของชาวราศีกุมในเรื่องของความรักและการแนะนำในสิงหาคมกันดีกว่านะครับเป็นไงบ้าง ไพ่ The Sun ครับมันคือความแสงสว่างมันคือเหมือนกับความอบอุ่นเห็นไหมครับก็เลยทำนายว่าชาวราศีกุมท่านมีโอกาสได้พบเจอความอบอุ่นหัวใจในเดือนสิงหาคมคนรักมีการที่เหมือนกับเขาเมตตาคุณมากเลยเขาอาจจะทำร้ายคุณหนัก หรือคุณอาจจะผิดหวังเสียใจกับความรักมาเยอะกับปัญหาความรักมาเยอะผ่านปัญหาความรักมาเยอะ ฉันทำนายแบบนี้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีไปเจอแสงสว่างเห็นไหมครับจะพบเจอความรักที่เหมือนกับเพียงสบตาก็อบอุ่นหัวใจอ่ะเพียงสบตาเท่านั้นหรือเหมือนกับพบเจอความรักจากบุพเพสันนิวาสที่มาทำเหมือนกับอุปการะมีความอบอุ่นหัวใจมีความสุขมีความร่มเย็นและมีโอกาสนะครับใครที่เป็นแฟนกันดีอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสแต่งงานมีครอบครัวมีลูกกันเลยนะครับแล้วให้ใบนี้ The Star ขอโทษ The Sun เข้ามาคือทำความกินข้าวด้วยกันทำอะไรร่วมกันอย่างมีความสุขอะ ฉันทำนายแบบนี้ถ้าเกิดใครทำร้ายกันเลิกลากันไปไม่เกิน 5-6 เดือน จะกลับมาคืนดีจะกลับมาเข้าใจกันจะกลับมาดูแลห่วงใยอบอุ่นกันและกันอยู่ที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าอยู่ที่ชาวราศีกุมเนี่ยไพ่5ถ้วย6ถ้วย นะครับจะนั่งอยู่แบบนี้จะกลับไปหาคนเก่าที่เขาทำร้ายคุณหรือไพ่6ถ้วยหมายความว่าจะกลับไปเจอคนรักที่พร้อมจะเป็นคู่ของคุณรักษาคุณเป็นบุพเพสันนิวาสนั่นเอง ฉันทำนายแบบนี้ The Sun คือการที่เหมือนกับดวงของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเปิดแล้ว นะครับดวงของท่านจะเจอแสงสว่างเจอสิ่งดีๆเริ่มเข้าใจในเรื่องของความรักมากขึ้นเพราะคุณรักมากเพราะคุณทนมานานเพราะคุณเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเหตุผลเดียวที่จะรักเขาอยู่นะครับฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า10ไม้เท้าครับเหมือนคุณดึงรั้งเขาเอาไว้ด้วยคำว่ารักนะครับไม่ว่าเขาจะบอกเรื่องคุณแค่ไหนก็ตาม แต่10ไม้เท้าคือหมายความว่าของไพ่การแนะนำใครที่เลิกราคนรักไปเนี่ยคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาเพื่อบอกเขาว่าได้ว่า10ไม้เท้าอะเรายังคงอยากจะรั้งเขาไว้นะเราอยากจะดึงเขาไว้ด้วยคำว่ารักนะเราอยากจะรักษาเขาเอาไว้นะเราอยากจะพยายามดึงเขากลับมานะถ้าเกิดเขาเข้าใจเราถ้าเกิดเขาได้เข้าใจว่าเหตุผลของเราเนี่ยก็คือรักเธออะก็กลับมาเถอะ ฉันถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเนี่ยไพ่ใบนี้คือของการที่คุณทำให้เต็มที่ไปเลยนี่คือไพ่ของการแนะนำครับถ้าเกิดใครอยากจะทำอะไรหรือพยายามทำอะไรได้อยู่เพื่อคนที่คุณรักเนี่ย ทำให้เต็มที่ไปเลยทำจนเหมือนกับไม่ต้องกลับไปเจ็บอีกแล้วอะทำจนไม่ต้องเหลืออะไรแล้วอะแต่10ไม้เท้าใบนี้หมายความว่าความพยายามของคุณเนี่ย มันเกิดผลแล้ว มันเกิดผลตรงที่ว่าคุณทำเหน็ดเหนื่อยมาตลอดคุณพยายามมาตลอดกับคนที่คุณรักบางทีอาจจะทำอยู่ฝ่ายเดียวด้วยซ้ำ ก็เลยทำแนะนำว่าถ้าเกิดใครยังพยายามหรือเหน็ดเหนื่อยเพื่อคนที่คุณรักหรือยังอยากทำอยู่เนี่ยทำเถอะเพราะ10ไม้เท้าหมายความว่าอะไรก็ตามที่คุณไม่ต้องทำแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องกลับไปเหนื่อยอีกต่อไป นะครับฉะนั้นเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน6เดือนเกิน1ปีเนี่ย หมายความว่าหลุดพ้นจากความเหน็ดเหนื่อยหลุดพ้นจากปัญหาความรักหลุดพ้นจากการที่เหมือนกับพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวรักอยู่ข้างเดียวอะพยายามรั้งใครอยู่ด้วยคำว่ารักอยู่ข้างเดียวพยายามรั้งใครด้วยคำว่ารักอยู่ฝ่ายเดียวนั่นเอง ไพ่ใบต่อมา มี King of Cup เข้ามาครับทำนายความรักของชาวราศีกุมว่าคุณมีโอกาสได้พบเจอความรักที่คนที่เข้ามาดีเหมือนเดิมคนดีคนเดิมจะหวนคืนกลับมาหรือถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปจะทำนายเลยว่ามีผู้ชายคนนึงที่เป็นราศีธาตุน้ำนะครับธาตุไฟนะครับหรือธาตุดินธาตุลมก็ได้นะหรือชาวต่างชาติแต่เป็นผู้ใหญ่ใจดีเลยนะอาจจะอายุมากกว่าก็ได้หรือคนที่เป็นเด็กแต่เหมือนกับนิสัยโตแล้วอะมีความอบอุ่นหัวใจมีความร่มเย็นมีความเมตตา นะครับมีความเหมือนกับใจเย็นใจดีนะครับผู้ใหญ่มีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอบอ้อมอารีคุณเห็นไหมครับก็เห็นนะว่าคุณมีโอกาสได้พบเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ให้เขาดูเหมือนกับอุปการะดูใจเย็นดูทำให้อบอุ่นหัวใจมากๆเลยอะรู้จักเขาก็เหมือนกับรู้สึกว่าไม่ต้องเหนื่อยอะคบกับใครรู้สึกเหมือนกับดีกว่าอยู่คนเดียวดีกว่าต้องเจ็บดีกว่าต้องเหนื่อยคบกับใครแล้วไม่ต้องเหนื่อยคบกับใครแล้วไม่ต้องเจ็บอะแต่ถ้าเกิดคบใครแล้วเหนื่อยและเจ็บเนี่ยปล่อยเขาไปเถอะเดี๋ยวเขากลับมาเป็นคนดีคนเดิมได้เองเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมารักคุณรักษาคุณเอาไว้เองถ้าเขาคิดว่าเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ หรือถ้าเกิดเขาเห็นว่าคุณมีความหมายมองว่าคุณเป็นเนื้อคู่มองคุณเป็นรักแท้เนี่ยเขาก็จะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมนั่นแหละเขาจะนอกใจคุณไปนะครับหรือบอกเลิกบอกลาคุณไปหรือทำร้ายคุณไปหรือเย็นชาคุณไปแต่สุดท้ายเห็นไหมครับ เขาจะกลับมาเป็น King of Cup อะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมนั่นแหละเพราะได้สติแล้ว นะครับกลับมาเป็นคนรักที่เคยดีเหมือนเดิมดีกว่าเดิมด้วยซ้ำกลับมาปรับปรุงตัวเองได้กลับมาคิดได้นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปแล้วเนี่ยทำนายว่าเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตพบเจอคนรักที่เหมือนกับอบอุ่นหัวใจบุพเพสันนิวาสนั่นเอง และไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่า Three of Wands ครับทำนายว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับอยากจะใช้การตัดสินใจในตอนนี้ทำไมถึงยังไม่เจอเนี่ยไพ่สามไม้เท้าหมายความว่าคุณที่นั่งอยู่ตรงนี้อยากให้คุณเหมือนกับเปิดใจลองส่งข้อความดูนะครับลองเปิดใจลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำดู บทสรุปความรักคุณก็เหมือนกับการที่ดีกว่านั่งเฉยๆนะกันจะทำอะไรก็ได้เช่นส่งคลิปนี้ไปหาคนที่คุณรักส่งคลิปนี้ไปหาคนที่คุณทะเลาะด้วยส่งคลิปนี้ไปหาคนที่คุณโสดนะครับแล้วคุณอยากจะเปิดใจก็ลองเล่นโซเชียลลองทำอะไรใหม่ๆนะครับลองเดินทางอีกครั้งหนึ่งลองเชื่อมั่นในรักแท้อีกครั้งหนึ่งลองไปไหว้พระลองขอพรหรืออันที่เหมือนกับทำในสิ่งที่ดีเชื่อมั่นในสิ่งที่ควรทำในสิ่งที่ควรก็พอแล้วอยู่ในที่ของคุณไว้ได้นั่นแหละเดี๋ยวคุณก็พบเจอความรักดีๆเข้ามาเองครับ ส่งให้ใครได้หมดเลยนะเพราะค่อนข้างจะดีมากๆสำหรับทุกฝ่าย มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีกุมภ์กันดีกว่า ไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ7ไม้เท้า คนคนนี้เขาเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับพยายามไปจากคุณก็จริงนะครับ เวลามีปัญหากันก็จะเหมือนกับทิ้งกันไปนั่นแหละ แต่ทุกครั้งนะครับ7ไม้เท้าอ่ะเขาเหมือนกับพยายามห้ามตัวเองไม่ให้กลับมาหาคุณอยู่แต่เหมือนกับ7ไม้เท้ากับ Emperor อ่ะ เดี๋ยวเขาก็พยายามเข้ามาหาคุณเวลาที่เขามีปัญหา เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย เวลาที่เขาไม่เหลือใครเนี่ย เขาจะกลับมาติดต่อคุณกลับมาพยายามเข้าหาคุณเอง แต่เห็นไหมครับไพ่9เหรียญ คนคนนี้ยังรักชาวราศีกุมอยู่เลย ยังมองชาวราศีกุมมีเสน่ห์ ยังมองเห็นคุณค่าของคุณอยู่เลยนะครับ ก็เลยทำนายว่าคนรักชาวราศีกุมเขายังมองเห็นความดีเห็นคุณค่า เขารู้อยู่แล้วว่าคุณสวย เขารู้อยู่แล้วว่าคุณหล่อ เขายังเห็นว่าคุณหน้าตาดียังตรงใจตรงสเปคเป็นคนที่ดีสำหรับเขาเสมอเลยอะคนที่มีค่าสำหรับเขานั่นแหละ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ1ไม้เท้าครับ เขารู้คุณอดทนกับเขามากแค่ไหนด้วย ก็เลยทำนายว่า1ไม้เท้าหมายความว่าคนรักของคุณเขายังรักคุณอยู่ ยังเชื่อมั่นในความรักยังเป็นไพ่9เหรียญ ยังเห็นคุณค่าของคุณอยู่เลย แต่คนคนนี้จะรู้ตัวได้เมื่อไหร่นั่นแหละ จะกลับมาแก้ไขได้เมื่อไหร่นั่นแหละ มันอยู่ที่ว่าเขาจะลด ตัวเองลง จะยอมเพื่อคุณบ้างหรือเปล่า จะพยายามทำเพื่อคุณบ้างไหมนะครับ เขาจะตามหาคุณนั่นแหละ เขาจะพยายามรักคุณมากพอถ้าเขาเป็นเนื้อคู่คุณนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ย เขาก็จะทิ้งคุณไป เลิกลากันไปเกิน6เดือนแล้วไม่กลับมาเลย ไม่ติดต่อสักคำเลยอะไรนะครับ แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ7เหรียญทำนายคนรักของชาวราศีกุมภ์ท่านว่าเขาคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้ด้วยนะ ยังคงนึกถึงความรักดีๆที่เราเคยมีให้กันมา และเขาก็รู้ด้วยว่าคุณเนี่ยดีกับเขาแค่ไหนอะ มันก็เลยเหมือนกับไพ่7เหรียญเขายังจำได้เลยว่าเอ้ยเราเคยอยู่ด้วยกันนะ เคยมีลูกด้วยกันนะ เคยคิดจะสร้างครอบครัว เคยมีคำสัญญา มีสิ่งดีต่อกันตั้งมากมายเลยนะ เขายังคงคิดสิ่งดีจดจำสิ่งดีของคุณได้หมดเลยด้วยซ้ำอะถึงบอกว่าเขาจะพยายามมากกว่านี้ ถ้าเขารักคุณมากพอ ถ้าเขามองว่าคุณเป็นเนื้อคู่ แต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเนี่ย นั่นแสดงว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่คู่ของคุณ เขารักตัวเองมากกว่ารักเราอะ เขาไม่ใช่เจ้าชายของคุณนั่นเองอะ ไพ่ใบต่อมาก็เลยใบสุดท้ายครับ ขึ้นมาว่าซินเดอเรลล่า ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมว่าคุณเหมือนกับซินเดอเรลล่าแหละ ปล่อยให้คนรักของคุณเนี่ย คุณทิ้งรองเท้าแก้วไว้กับคนที่คุณรักแล้วอะคุณทิ้งสิ่งดีให้กับคนที่คุณรักไว้แล้วอะแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคู่คุณนะ เดี๋ยวคุณเขาจะตามหาคุณเอง ก็เหมือนกันครับ รักแท้บุพเพสันนิวาสคนโสดเนี่ย เดี๋ยวรักแท้ก็จะเข้ามาหาคุณเอง เพียงแต่คุณต้องทิ้งสิ่งดีๆทำสิ่งดีเอาไว้ เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในสิ่งดีๆทิ้งรองเท้าแก้วเอาไว้ เดี๋ยวเขาก็ตามหา เดี๋ยวเจ้าชายก็ตามหาคุณเอง นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ